โจทย์บอกว่าเมื่อสัญญาณไฟจราจรเปิดเป็นสีเขียว เปิดเป็นไฟเขียวนะครับ รถยนต์คันหนึ่ง เริ่มต้นแล่น ด้วยความเร่ง นะครับ สี่ เมตร per sec พร้อมกันนั้นมีรถบรรทุกอีกคันหนึ่ง แล่นผ่าน มาในแนวเดียวกัน นะ ด้วยความเร็วคงตัว สิบ เมตร per sec นำหน้าไปก่อนนะถามว่า รถยนต์จะวิ่งทันรถบรรทุก ที่ระยะทางเท่าไหร่ หมายความว่าไง หมายความว่า ตอนแรกรถยนต์อยู่อย่างนี้ นะครับ มีความเร็วต้นเป็นศูนย์ ถูกไหม ที่เวลาที่เราเริ่มจับเวลา t เท่ากับศูนย์ แต่ว่าในขณะตรงเนี้ย มีรถบรรทุกอีกคันหนึ่งมานะครับ วิ่งด้วยความเร็วคงตัว นะครับ สิบ เมตรต่อวินาที นั้นแต่นี้เคลื่อนที่ด้วยความเร่ง นะครับ รถยนต์เคลื่อนที่ด้วยความเร่งจากความเร็วต้นเป็นศูนย์ ส่วนรถบรรทุกเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัว นะครับ ดังนั้นรถบรรทุกจะนำไปก่อนนะ เพราะมีความเร็วมากกว่า ในตอนแรก แต่เนื่องจากรถยนต์มันเร่ง นั้นเคลื่อนที่ไปได้สักพักหนึ่งมันจะทันกัน เงื่อนไข ที่โจทย์ถามก็คืออะไร ถามว่าจะทันกัน ขณะที่ทันกันนั้นจะมีความเร็วเท่าไหร่ นะครับ ข้อนี้อะไรสัมพันธ์กันบ้าง ถ้ามันไปทันกันหมายความว่าอะไร อ่า สองเงื่อนไขนะ หนึ่ง เวลาเท่ากันถูกไหม ตำแหน่งที่มันทันกันก็คือใช้เวลาเท่ากัน เพราะมันเคลื่อนที่พร้อมกันนั่นแหละ สอง อะไรจะเท่ากันอีก อ่า ระยะทางเท่ากัน เพราะมันไปทันกันเนาะ นั้นสองเงื่อนไขที่เราเรารู้ว่ามันต้องเหมือนกันก็คือต้องใช้ระยะทางเท่ากัน ใช้เวลาเท่ากัน แค่นั้นเอง อ่ะ ถ้าเราให้รถยนต์ เรารู้ เราไม่รู้ตำแหน่ง เราให้เป็นตัวแปร เอ็กซ์ หนึ่ง ความเร็วต้นเป็น ยู หนึ่ง ความเร่งเป็น A เวลาเราไม่รู้ให้เป็นตัวแปร t นะ เราแทนค่าสิ่งที่เรารู้เข้าไป ตำแหน่งตั้งต้น อ่ะ โทษที ระยะทางทั้งหมดเราไม่รู้ใส่ติดเป็นตัวแปร x นะครับ ความเร็วต้นเรารู้เป็นศูนย์ ความเร่งเรารู้เป็นสี่ เราได้ออกมาว่า ระยะทางที่รถยนต์ใช้ทั้งหมดจะมีค่าเท่ากับ สอง ที กำลังสอง แต่สำหรับรถบรรทุกระยะทางที่เคลื่อนที่นะครับ ความเร็วคงตัวเนาะ ดังนั้นระยะทางก็คือความเร็วคูณเวลา เนื่องจากเขาเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัว นะครับ ให้เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว ยู สอง นะครับ ดังนั้นรถระยะทางที่รถบรรทุกเคลื่อนที่ก็จะมีค่าเท่ากับ สิบ ที เพราะว่า U ยู สอง เขาคือ สิบ เมตร per sec เงื่อนไขที่ สัมพันธ์ก็คือมันเคลื่อนที่ทันกันระยะทางเท่ากัน แล้วเราก็ต้องได้ให้ x หนึ่งเท่ากับ x สอง x หนึ่งคือ สอง t กำลังสอง x สองคือ สิบ t สุดท้ายเราหารออกมาเราได้ t เท่ากับศูนย์กับ t เท่ากับห้าถามว่าคำตอบคือเวลาไหน ห้าวินาทีทำไมไม่ศูนย์นะ อ่าถูกต้องก็มันทันกันตั้งแต่ตอนแรกอันนั้นนั่นคือตำแหน่งเริ่มต้นนะที่เวลา t เท่ากับศูนย์คือตำแหน่งเริ่มต้น บางทีเราเราอย่าไปหลงคณิตศาสตร์นะ บางครั้งในการคำนวณเรื่องการเคลื่อนที่ส่วนใหญ่เนี่ยบางทีคำตอบมันจะมีสองตัวแปร เอ้ยโทษทีสองคำตอบหลายหลายหลายโจทย์หลายๆข้อมีสองคำตอบ คำตอบที่เราหาคุณต้องดูความเป็นจริงที่เป็นไปได้เนาะแล้วเลือกคำตอบถ้าคุณตอบศูนย์และห้าสองอันเลย คุณโดนหักคะแนน เพราะถือว่าคุณไม่รู้ถูกไหมคุณต้องตอบแค่ห้าเท่านั้นเข้าใจไหม ข้อนี้คุณตอบสองอันไม่ได้นะถึงแม้ตัวเลขจากสมการมันมีสองอันแต่คำตอบในทางกายภาพมีข้อเดียว โอเคไหม เพราะที่เวลาที่ศูนย์คือมันมันคือเวลาเริ่มต้น ของการเคลื่อนที่ อ่ะถามอะไรเพิ่มอีกอ๋อยังไม่หมดเนาะ หาความเร็วนะ ก็ เราก็แทนค่าเข้าไปเราก็จะได้ว่าระยะทางที่ใช้ในการเคลื่อนที่ทั้งหมดก็คือห้าสิบเมตร นะเรารู้เวลาแล้วนี่ห้าวินาทีนั้นเรารู้ว่า ระยะทางทั้งหมดคือห้าสิบเมตรเมื่อเรารู้ระยะทางทั้งหมดก็ย้อนกลับไปคำนวณหาความเร็วได้จากสมการ v เท่ากับ u บวกด้วย at นะ v เท่ากับ u บวกด้วย at v คือความเร็วท้ายเท่ากับความเร็วต้นบวกความเร่งคูณเวลา ถูกไหมเพราะมันเคลื่อนที่ด้วยความเร่งคงตัว นั้นความเร็วมันก็จะเพิ่มขึ้นตามเวลา ที่คูณกับความเร่ง นะครับ เรารู้แล้วความเร่งคือสี่เวลาที่ใช้คือห้าวินาทีดังนั้นความเร็ว ก็จะมีค่าเท่ากับยี่สิบเมตรต่อวินาที โอเคนะได้ทั้งสามคำตอบนะคำตอบที่หนึ่งคือ t ที่ใช้คือห้าวินาที ระยะทาง ก็คือห้าสิบเมตร ความเร็วของรถยนต์ ที่เวลาห้าวินาทีก็คือยี่สิบเมตร per sec